ดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เมนูแม่นะคะ วันนี้แม่จะมาทำเมนูง่ายๆ ให้ลูกๆได้ชมนะคะ เราจะมาทำหมูหวานกันนะลูกนะ หมูหวานวันนี้ของแม่ก็มีหมูสามชั้นหนึ่งกิโล แล้วก็มีขิงนะลูกนะ มีรากผักชี ต้นหอม น้ำตาลปี๊บ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วดำ เกลือนิดหน่อยนะลูกนะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำหมูนุ่มกันนะลูกนะ แม่จะเอาหมูของเรามาต้มนะลูกนะ สามชั้นของเราวันนี้หนึ่งกิโลกว่าๆนะลูก ต้มลงไปเลยค่ะ เราต้องการให้หมูของเรานุ่มนะลูกนะ เวลาไปทำ เอ่อหมูหวาน เนื้อหมูของเราจะได้นุ่มดีนะลูกนะ แล้วก็มีแม่มีสามชั้นต้มไปแล้ว แม่ก็มีต้นหอม รากผักชี แล้วก็ขิงนะลูกนะ เราก็ต้มทำการต้มไปใจเย็นๆนะลูกนะ ต้มไปประมาณยี่สิบนาที ให้หมูเรานุ่มแล้วเดี๋ยวเรามาชมกันอีกทีนะ โอ้ ผ่านไปยี่สิบนาทีแล้ว หมูเราก็นิ่มแล้วนะลูกนะ เดี๋ยวแม่ก็จะทำการตักขึ้นมาแล้วก็ เราจะมาทำน้ำซอสกันนะลูกนะ แม่จะปรุงแล้วนะลูก น้ำตาลของแม่สองช้อน ค่อยๆเคี่ยวนะลูกนะ ตาใส่น้ำนิดนึงค่ะ เราเคี่ยวน้ำตาล ฝึกค่อยๆเคี่ยวไปนะลูกนะ ซีอิ๊วขาวหนึ่ง สอง สามช้อนค่ะ น้ำมันหอยหนึ่ง สอง สามก่อนนะลูก เกลือนิดนึงค่ะ แค่นิดเดียวนะลูกนะ ค่อยๆเคี่ยวไปก่อนนะลูกนะ ขอชิมนิดนึง อืม น้ำตาลปี๊บอีกช้อนค่ะ เราจะเคี่ยวด้วยไฟอ่อนไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ แม่ขอชิมอีกนิดค่ะ กำลังได้ที่เลยนะคะ เราก็จะทำการลงหมูของเรานะลูก ลงไปคลุกเลยค่ะ ค่อยๆคลุกเลยค่ะ เคี่ยวด้วยไฟอ่อนไปก่อนนะลูกนะ ซีอิ๊วดำของเรานิดนึง หนึ่งช้อนนะคะ แต่สีสันยังไม่ค่อยเข้มข้น เดี๋ยวเราก็ค่อยเพิ่มไปนิดนึงนะลูกนะ หมูหวานถ้าเราว่าคิดว่าจะทำยังไงให้หมูเรานุ่ม เวลาเราทำหมูหวาน มันจะได้ไม่แข็งกระด้าง ลูกก็เอาไปต้มสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็หมูของเราจะได้นุ่มค่ะ เนื้อหมูของเราจะได้ไม่แข็งกระด้างนะลูกนะ แม่ขอเพิ่มซีอิ๊วดำอีกช้อนหนึ่ง อ่า หมดเลยค่ะ สามช้อนนะลูกนะ ซีอิ๊วดำของแม่สามช้อนค่ะ น้ำมันหอยอีกช้อนหนึ่งก็แล้วกัน เคี่ยวไปจนน้ำงวดนะลูกนะ เคี่ยวให้เข้าเนื้อหมูของเราจนน้ำงวด ค่อยๆเคี่ยวไปนะลูก ปิดฝาสักแป๊บนะคะ อืม ก็ประมาณนี้นะลูกนะ อย่าเพิ่งใส่ซีอิ๊วดำให้เยอะเกินนะคะ เพราะเวลาเคี่ยวแล้วน้ำเคี่ยวนี่ เคี่ยวได้ที่แล้วสีจะเข้มขึ้นอีกหน่อยนะลูกนะ โอเคค่ะ ได้แล้ว เดี๋ยว ดูแม่จัดจานนะคะ เมนูหมูหวานของแม่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะลูก เมนูหมูหวานวันนี้ ถ้าลูกอยากจะทำให้เนื้อนิ่มๆ ลูกก็เอาไปต้มสักยี่สิบนาทีนะลูกนะ แล้วก็มาทำด้วยเครื่องปรุงราดด้วยน้ำปรุงของเรานะลูก ทำไม่นาน ทำง่าย เมนูนี้ง่ายมากๆนะลูกนะ เอ่อ ใกล้จะปีใหม่แล้ว อะไรที่ลูกต้องการ มีความตั้งใจอยากจะทำอะไรไว้ ขออย่าให้มีอุปสรรค ขอให้เป็นเมนูแบบหมูหวานนะลูกนะ ทำอะไรง่ายๆ หวานหมู เหมือนหมูหวานที่แม่ทำวันนี้นะลูกนะ อ่า ฝากลูกๆนะคะ เมนูนี้ก็น่าทาน ทานกับข้าวต้มก็ได้นะลูกนะ ข้าวสวยข้าวต้มร้อนๆ น่าทานมากๆเลยค่ะ เนื้อหมูนี่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะแข็งกระด้างนะลูกนะ นุ่มค่ะ นุ่มละมุนลิ้นนะลูกนะ วันนี้แม่จะไม่ชิมให้ลูกชมนะคะ ฝากลูกๆไว้เพียงเท่านี้ ฝากลูกๆกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ แล้วก็มีอะไรก็เข้ามาคุยกันได้นะคะ อ่า ฝากลูกๆเพียงเท่านี้นะคะ เมนูหน้าก่อนสิ้นปีเราก็จะมาพบกันอีกนะคะ ฝากลูกๆทุกคนด้วยค่ะ ฝากลูกๆกดไลค์ เอ่อ มีปัญหาอะไรก็อยากจะให้แม่ทำอะไรก็บอกได้นะคะ ฝากเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ